สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของผมนะครับ เราจะพาทุกท่านไปชมเส้นทางระหว่าง อำเภอนครไทยนะครับ ลงไปสู่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราไปดูเส้นทางว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นยังไง มีตลาดของฝากไหม เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามระหว่างทางกันเลยครับ นี่ครับเส้นทาง ข้างขวานี้ก็จะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ซึ่ง เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ที่คนมาเยอะมาก ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็ น่าจะแวะกันทุกคนนะครับสำหรับใครที่เคยมาแล้วก็คงจะรู้ว่ามันสวยขนาดไหนนะครับสถานที่ ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับภูเขา ทะเลหมอกจริงๆนะครับ สวยมากครับ ตอนนี้ก็จะมืดๆครึ้มๆหน่อยนะครับ อากาศมัน เหมือนฝนจะตกเลยครับ แต่ไม่มีลมนะ ทางระหว่างตอนนี้ก็ ล้อมรอบด้วยภูเขาครับน้อยใหญ่ส่วนมากจะใหญ่มากนะภูเขา อันนี้จะไม่ค่อยเห็นคน มาทำไร่อะไรเท่าไหร่นะครับทำก็จะเป็นชั้นในๆไป ตอนนี้ผมลงเกียร์3ตลอดเลยนะ เนี่ยครับสวยงามมากครับภูเขา เหมาะกับคนที่ชอบ ภูเขานะครับ ชอบธรรมชาติชอบสีเขียวนะครับ ชอบต้นไม้ครับ นี่ก็ถือว่าลงเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถเราเบานะครับ ก็ไม่ถึงกับเร็วมากครับ ลง70-80ครับ ข้างแยก ดูครับพี่น้อง เบิ้งเอาเด้อพี่น้อง เบิ้งดูสวยมากครับ สวย ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ สุดยอดสุดยอด ข้างซ้ายก็จะมีหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ ก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ดูบรรยากาศนะครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ยต้อง สั่นนิดนึงนะครับ ด้านซ้ายฮะ หมู่บ้าน เล็กๆซ้ายมือนี้ก็จะเป็น แหล่งซื้อของฝากนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้แวะอีกแล้วครับร้านค้าเปิดเยอะเลยครับ คนมาแวะซื้อก็เยอะครับเยอะเยอะมากครับมันจะมีพวก หอมกระเทียมผลไม้ของฝากแพ็คเป็นถุงนะครับ ถุงละ100ถุงละ200อะไรประมาณนี้ครับ ก็มีพวก เหมือนของดองเกาหลีนะครับเป็นผลไม้ดองเป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบซองอะไรประมาณนี้ครับ ขายเป็นครึ่งโลเป็นโลไป ก็จะมีหลายอย่างครับเสื้อผ้า จะเป็นคนเสื้อผ้า คนเขานิดนึงนะครับตรงนี้อยู่บนเขาอะไร <coughs> ผมไม่กล้าเรียกนะครับกลัวเรียกผิด <laughs> ข้างซ้ายก็ ขายกาแฟครับ โมอาครับโมไอโมอาอะไรประมาณนี้ บนยอดปลายภูเขาก็จะมี เหมือนเมฆปกคลุมนะครับ เมฆลอยต่ำมากครับ แต่ผมไม่รู้นะครับผมคิดว่า ต้นไม้คายออกซิเจนออกมานะครับ อาจจะผิดก็ได้นะครับ <laughs> ความเข้าใจผมอย่างนั้น เนี่ยฮะลอยต่ำมากครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็น ควันไฟไหม้นะครับหรือว่าใครเผาอะไรครับแต่ไม่ใช่ครับ ก็แสดงว่าเราอยู่สูงมากครับ ยังอยู่ สูงอยู่นะครับ เมฆลอยต่ำนะ ผมว่าสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปถ่ายอะไรผมว่าสุดยอดแล้วครับช่องนี้ ดูนะ อยู่บนยอดครับอยากมีเวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรให้ท่านผู้ชมชมอยู่นะครับแต่ว่า ผมมาทำงานนะครับผมก็เลยได้แค่ลงคลิประหว่างทาง อยากแวะก็ยังไงอยู่นะฮะ เนี่ยฮะ ยอด ก็มีรถสวนเป็น ช่วงๆครับแต่เริ่มเยอะกว่ารอบคลิปก่อน ประมาณนี้เลย เนี่ยนะฮะแทบจะไม่เห็นยอดภูเขาเลยครับอันนี้เห็นนิดหน่อย เข้ามาใกล้ค่อยเห็นนะฮะ การันตีได้เลยครับความสวยงามครับ มีทุกยอดเขาอะครับไม่ ลอยต่ำมาก ผมว่าไม่ได้ลอยต่ำหรอกแต่เราอยู่สูงนะ <laughs> บนเขาอะ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับอาจจะมืดๆหน่อย เพราะว่า ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกแต่ก็ยังไม่ตก อิจฉาครับอิจฉาคนที่อยู่แถวนี้นะ มีที่อยู่แถวนี้มีทำอะไรเนี่ยผมชอบธรรมชาติมากๆชอบภูเขาชอบสีเขียวชอบช่องไพรนะครับ แต่ไม่มีโอกาสสักที งานก็รัดตัว อย่างนี้นะครับปากกัดตีนถีบ ไม่ทำงานก็ไม่ได้เงินครับ รวมกันต่อไปกะว่าจะเสียณอายุสัก 55 ปีจะทำได้ไหมไม่รู้นะ ตอนนี้ก็40แล้ว เนี่ยครับเนี่ยสวยครับ โอ้ไม่รู้จะพูดคำไหนความสวย ชมไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็มีความสุขครับได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะฮะ ถ้าใครชมว่าสวยอยาก ดูที่อื่นอีกก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับถ้าผมไปผมจะ ถ่ายมาลงคลิปไว้ให้ทุกท่านไว้ดูนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพิ่งทำเป็นคลิปที่2นะฮะ พอดีผ่านมา เห็นมันสวยดีครับผ่านมาบ่อยแล้วครับ ก็เลยอยากให้ทุกท่านได้ดู ได้เห็นนะครับเผื่อทุกท่านบางคนก็มาบ่อยแล้วครับบางคนก็ ยังไม่เคยมา แต่อยากมาผม นำบรรยากาศมาให้ชมก่อนนะครับว่ามาแล้วมันคุ้มค่าไหมผมคิดว่าคุ้มค่ามากๆครับ เนี่ยนะครับ ภูเขาทั้งนั้น คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยครับเพราะบรรยากาศมันดีครับฝนเริ่มตก เริ่มไหลรินลงมาเล็กๆน้อยๆครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับรินหนักมาก นี่เลยครับ ฝนตกดีมากครับ เส้น ต้นไม้เยอะ ฝนก็จะตกดีตกบ่อยนะครับ ตกนาน เขาตัดเล่น สวยงาม ตอนนี้เราก็ จะเริ่มลงจากภูเขาแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักหน่อยก็เป็นทางลง เขาจะ น้อยลงนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยว ถ้า ทุกท่านอยากชมที่ไหนอีกครับ คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะนำบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชม กันอีกนะครับสำหรับวันนี้ ผมไปกันนะครับ สวัสดีครับ